ที่ทดสอบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคนครับ วันนี้จะมาขึ้นรถสายรถเมล์สาย 35 นะครับ มีสาย 22 ครับตรงบัสสต็อปครับ มาแล้วครับมาแล้ว จากจันทร์ 41 ครับ ภาพอาจจะกระตุกบางช่วงขึ้นไปก็มีการสแกน วัดอุณหภูมิด้วยนะครับ ค่ารถก็ ไปหัวลำโพงนะครับ เดินทางโดยสาย 35 ไฟฟ้าครับ ออกไปแล้วผ่านสะพาน2ครับค่ารถก็ 20 บาทครับ ผ่านสะพาน2ครับ
ไปหัวลำโพง
ไปหัวลำโพงนะครับ ภาคอีสานผสมไทยเหมือนเดิมนะ
ถนนเลยนะครับ
ก็มาถึงแยกนี่ครับ แยกนี้ก็ถนนเจริญราษฎร์ครับ ไปซ้ายก็ไปพระราม3ครับไปขวาก็ไปสาทรครับ แต่เลี้ยวขวาไม่ได้นะครับตรงนี้นะครับ ต้องไปยูเทิร์น ตรงไปก็ถนนเจริญกรุงนะครับ 35 จอดรอไฟแดงครับ รถคันนี้มีเป็นรถระบบไฟฟ้าครับมีที่ ชาร์จแบตด้วยนะครับสังเกตเห็นสายแดงๆไหมครับ สาย USB ครับ ก็ผ่าน จันต่างๆมาครับจัน414 243ฝั่งนู้นก็เป็น30กว่าครับ อยู่แถบนี้มานานแล้วครับเกือบ10 ปีกว่า แต่บางทีก็จำซอยบ่ได้เด้อพี่น้องจำชื่อซอยบ่ได้นะครับแต่หูรู้ทางอยู่ ถึงแยกนี้ก็ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปเอเชียทีคถนนตกถ้าเลี้ยวขวาก็ นี่ครับถนนแยกตอกจัน ก็ไปย่านสาทรก่อนครับ ผ่าน ตะเก่าแล้วก็ พระรารามครับวัดสุทธิ อาจจะสะดุดเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ย มาลงคลิปตัดต่อใหม่อาจจะมีการสะดุด จะว่าพี่น้อง เดินทางในวัน 1 กุมภาพันธ์ 2565 วันตรุษจีนพอดีครับ วันนี้วันวัดยาน อารามหลวงครับวัดอารามหลวง นั่งรถในวัน มาตรงสี่แยกนี้ก็สะพาน BTS ขึ้นฝั่งนู้นก็เป็นสะพาน ตากสินขึ้น BTS นะครับ นี่ครับข้างบน BTS ตากสินทร ตรงนี้เรียกจะเป็นสาทรใต้น่าจะ ถ้าผมพูดผิดก็ไฟนะครับผมรู้ว่าจะเป็นสาทรอยู่ครับสาทรใต้สาทร มีสาทรใต้สาทรเหนือ แยกตรงนี้เป็นสามแยกนะครับ ไป นี่ผ่านสี่แยกมาก็เป็นโรบินสันบางรักนะครับ โรบินสันบางรักพี่น้องไง คลิปนี้เป็นการนั่งรถเมล์เผื่อ เป็นแนวทางสำหรับคน มาจากบ้านนอกคอกหรือว่า คอกหน้า ผมเอาอีสานนะครับคอกหน้าเนี่ยบ่แม่นว่าเพิ่นคนนั้นบ่รู้เส้นทางนะครับครับรู้ ผมเห็นคน เพื่อนบ้านประเทศเพื่อนบ้านเขาเดินทางเขาด้วยรถเมล์เขาเก่งกว่าผ่านโรงแรมแซงกิล่าครับ จากโอริสัน แล้วก็แยก ตัดไปบาง ไอ้สีลมก็มีครับ ตัดไปถ้าเลี้ยวขวาไปสีลมนะครับ ตรงนี้ก็มีร้านเพชรร้านอะไรพวก แถวย่านสีลมถนนบางรักแถวบางรักนะครับ นี่ครับแยก ไปโรงพยาบาล ไปสำนัก วันนี้ ชอบกระตุกนะครับเวลาผมบันทึกเสียงผ่านโรงเรียนอัสสัมชัญ พูดผิดขออภัยนะครับแต่มันผมอ่านไม่ถูกเลยแต่โรงเรียนอัสสัมชัญนะ เป็นโรงเรียนสตรีแล้วก็ผ่าน ศูนย์ไปรษณีย์กลางประมาณนั้นครับ พี่น้องเอ้ยเว้าไทยผสมอีสานคือเก่านะครับจากอ๊อดไทบ้าน นี่ครับไปรษณีย์ ก็ผ่านแยกสี่พระยา ต่อไปนะครับ ภายหน้า คลิปนี้เป็นการเดินทางในสี่แยกสี่พระยาครับ พอมาถึงนี้ก็เป็น สามแยกครับ ข้ามสะพาน คลองประดุงกรุงเกษมครับ นี่ครับขึ้นสะพานเล็กๆ กลายเป็นตลาดน้อยครับเกี่ยวกับ พวกกระเบื้องก็มี ถ้าสายหนึ่ง มาเส้นนี้เหมือนกันนะครับสายหนึ่งแต่ไม่ได้ผ่านถนนแค่ด้านนั้น ก็ไปเยาวราชได้นะครับ ไปเยาวราชก็เลี้ยวซ้ายนะครับตรง มันจะมีตรงนี้เลี้ยวไป หัวลำโพงก่อนนะครับ พี่น้องเลย มีคนลงครับ คลิปผมนี่จะเน้นการท่องเที่ยวแต่ การอธิบายอาจจะไม่ครอบคลุมก็ขออภัยนะครับอาจจะพูดผิดเป็นบางครั้งนะ ตรงรถเมล์ไฟฟ้านี่มีที่ชาร์จแบต
โอ้มีที่เสียบชาร์จไฟด้วย
มือถือนะครับเป็นสาย USB นะครับ
ถ่ายหน่อย
เดี๋ยวใกล้ถึงหัวลำโพงให้พนักงานเขาพูด ผมต้องลงตรงนี้นะครับ สังเกตลงตรงนี้จะมีพวกท่าวันธรรมดาครับ ร้านเหล็ก จะเป็นพวกร้านพวกส่งเหล็กรับส่งเหล็ก
ครับ
เยอะแยะนะครับตรงนี้เป็นวันตรุษจีนคนตรุษ ต้องลงตรงนี้นะครับถ้าจะลงหัวลำโพงนะครับ ป้ายก่อนมีลงเหล็กเยอะๆนะครับ แล้วก็เดินไปเพราะว่ารถสาย35เขาจะเลี้ยวซ้าย
หัวลำโพงแล้วเดิน
ผ่านหัวลำโพงไปครับ นี่ครับรถ 35เดินตามรถไปนะครับ
ไปที่ เพราะรถเมล์จะเลี้ยวตรงนั้น
ถามว่าไปลงตรงติดไฟแดงได้ไหมถ้าเขาจอด มันไม่เป็นป้ายรถเมล์นะครับไม่รู้ว่ามีตรงเปล่า ผมก็ลงก่อนเขาก็บอกลงตรงนี้นะ
เดี๋ยวนี้รถ
ถ้าสาย75จะเดินข้ามสะพานไปนะครับ
เหล็ก
แล้วก็ลง ก็เดินตามนี้ครับ พอมาถึงตรงนี้ก็ เดินตรงไปก็ได้นะครับแล้วค่อยไป75แล้วก็เดิน แต่เลี้ยวซ้ายตรงนี้ก็ไปหัวลำโพงได้นะครับเลี้ยวซ้ายรถเมล์ก็เลี้ยวตรงนี้นะ
เดินมาถึงตรงนี้ก็เลี้ยวซ้าย
ถ้าตรงไปตรงโน้นสะพานโน้นก็แล้วก็เดินเลี้ยวขวาครับ ตรงนี้ก็เลี้ยวซ้ายก่อน เลี้ยวขวาไปป้ายรถเมล์75นะเมื่อกี้ผมพูด ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปหัวลำโพงนะ เดินตรงไปครับคลิปนี้ก็เป็นการแบบ ขึ้นรถเมล์แบบบ้านๆจากอ๊อดไทบ้านเลยพี่น้อง มาถึงตรงนี้ก็ ถ้ามาถึงตรงนี้ถ้าคนไม่รู้ก็ว่าอยู่ลำโพงอยู่ตรงไหนอีกนะ ต้องเดินไปถึงทางม้าลายนะครับ สังเกตว่าจะเป็นโนนโนนโนน โนนโนนเอาอีสานผสมไทยครับเป็นสะพานครับนี่นะ มีทางม้าลายข้าม เลี้ยวขวาแล้วก็ขึ้นทางม้าลายไปครับ ข้ามทางม้าลายนะไม่ได้ขึ้นพุทธข้ามสะพานข้ามทางม้าลายแล้วก็ขึ้นสะพานครับ นี่ครับตรงนี้ครับคลิปนี้ก็เป็นการแค่นี้นะครับเดินจากขอบคุณครับที่มารับชมรับฟังสวัสดีเด้อ